กับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเล็บซีกันเมือ่อสุขุสุคนเนาะบ่าวทางในงและต่างประเทศกันยินดีตอนหับผาสส่ซ่งสาวดวงสาวเล่านาะพ่อแม่พี่น้องโดยโดยมือนี่ทางสาวดวงกับบอดเอออกไปนอกนอะบอดเอออกไปหาปานางคือว่าหาแม่สาวดวงนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่านอนุเพผ่นบทสบายเนาะ เพราะว่านี่ฝ่นไปหาตักแดดเนาะพฝ่นทั้งตากแดดตากลมตากพ้นเนาะเมื่อวานนี้เนาะโดยพอดีมาเพื่อนแล้วฝ่นกะเป็นไข่เนาะโดยอันนี้กะหาให้หากะให้พฝ่นกินยาแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะกินยาพฝ่นยังบ่ได้กินข้าวเนาะให้กินยาก่อนป้อนข้าวกับก่บกินมื้อเช้านี่เนาะ อันนี้ก็ยาเนาะทีสะดวงมาให้ผึ่กินแล้วก็มีแนวตีทัวเด็กน้อยน้ำเนาะแล้วก็มีนมยาเนี่ก็เป็นยาทีสะดวงสือมาไวในตู้เย็นเนาะอันนี้ยาซาราของเด็กน้อยเนาะดีไข่แตะขัดแตถ้าดผึ่กินยาอันหนึ่งเนาะยาไข่พืนซีโบลูดเนาะไพ่ลักคอนอันนี้คัเผื่นกินยาตัวนี้ไข่ซีโบลุดเนาะอันนี้เอาก็ซสือมาไวอยู่ตู้เย็นเนาะเวลาลูกเป็นไข่แล้วให้ลูกกินเนาะโดย อันนี้สะดวกกะลงไปซื้อยู้านเนาะซื้อมาวานนี้มาติดให้เพิ่นเนาะซื้อมาตีทัวแต่ว่าเพิ่นบ่ตดทัวเนาะเพิ่นก็เลยติดหลังให้เพิ่นแทนเนาะเพิ่นกะเป็นไข่เลยเพิ่นกับ่กินข่ากินแต่นมเนาะแต่ว่าอนุนนี้เวลาเป็นไข่สีบะหมักแอบแม่เนาะเพิ่นสีนอนอยู่แต่เพิ่นเนาะถ้าเป็นไข่อะลีเพิ่นกะ ไข่แห้งอลีผุนกะสีนอนเงียบๆเนาะปอบปากปบเเวาเนาะสีเช่าอยู่เนาะอันนนเนาะโดยอันนนเป็นไข่ในสีบอสโซแม่เนาะบอคือลูกคนอื่น alive, umas, ane, เนาะแต่ถ้าเป็นลูกคนอื่นในผุนสีโซ่ผุนสีแอบเนาะสีหาอุ้มตลอดแต่ว่าอันนนในโบเนาะกะสบายแบบหนึ่งเนาะที่เพผุนบ่ไห้สะดวงอุ้มบ่ไห้เพผุนบ่แอบพนักพี่น้องเนาะเพผุนกะ อยู่แบบนี้เลยเนาะเวลาเผินเป็นไขน่เนาะถ้าเบิ่งไปอีกนอกถามเมื่อน,นี้เิ่นบ่เศร้าสะดว้งกะเสียไป,ปหาหมอเนาะมคืนกับเป็นไข่มดคืนเลย,นยเนาะคีงผ่นแหมแหมมอคืน,น,นใ,ใ,ใอ้ไอ้เอาไปเห็นยังมาลูกบ่กคือเป็นไข่ กินบะเขานมกินข่าวบะกินนมเนะหากระสวงจักหน่อยว่าสีผ้าผืนออกก็หาแม่ทถาแต่ว่าบ่าได้ออกดอกผืนบ่สบายออกไปก็จะน่อยพ้นตกอีกเน,นาะชีไข่ตื่นอีกก็เลยบ่พผ้าผืนออกมือน กินในลายในหลุ่นมนะให้มันเศร้าไวๆขึ้นเป็นบาดนะเนาาไข่เพิ่นนี้บาดขึ้นบาดลงเนอะเพิ่นลินไปนี่จะน้อยเพิ่นกะไข่เพิ่นนั้นขึ้นอยู่เพิ่นกะบ,บลินเนาะเพิ่นกะนอนอยู่แบบนี้เนาะอานอนเป็นไข่นี่ส่วน้ายสีโบหมักไปหาหมอเนาะหรือว่าสีญาเนาะอานะอนท์สีบริสีจักเถื่อนเนาะแต่เกิดมาเนาะมีแต่เขาเอายาให้กินแล้วมันก็ลดลงเนาะ ເຮາກະຍາາມຊິດໂຫ້ເພดูນ